มั่นอกมั่นใจเดินขยับไปเรื่อยดูรูปร่างจะได้เปรียบนะครับแล้วอาวุธมวยนี่ดูจะแน่นกว่าครับ
เอาหลุดครับหลุดเจอกำปั้นเข้าไปครับแม่มีน้ำกระจายเหมือนกันนะครับ แข้งขวาของศักดิ์สิทธิ์
โอ้โห
และพยายามมีหมัดมาสลับตลอดด้วยนะครับ
ยกนี้นี่ส่งสัญญาณว่าไม่ยอมแล้วครับ ยกที่แล้วโดนเตะเจาะยางสะดุ้งไปทีแล้วก็มาโดนหมัดแต่ว่าไม่ถึงจะเก็บอาการแต่ว่ายกนี้ครับแม่ศักดิ์สิทธิ์ออกมาดุแล้วครับพยายามจะเอาคืนครับส่งสัญญาณแล้วครับว่ายกที่แล้วนี่เขาให้เฉยๆครับยกนี้เอาคืนครับเลย
เรียกว่าขยับไปเรื่อยนะครับ ดูว่าไม่สนแล้วท้าดวลเหมือนกันขยับเข้าไป เบียดเข้าไปนี่มีแข้งขวาหมัดขวาโอ้เขี่ยล่างนี่นะครับจังหวะบวกหมัดแลกกันมาดูกันที่วงในศักดิ์สิทธิ์เบียดเข้าไปโอ้ขวางโอ้เกมการชกนี่ถือว่าสนุกแล้วครับ
ยังออกหน้าไหนก็ได้นะครับแหมดู แต่ละคนก็ ยังมีอาวุธลับพร้อมที่จะ พลิกเกมปิดบัญชีครับแข้งขวาเตะเข้าไปหัวเข้าไปครับ ขยับเข้ามาต่อยหมัดแล้วเตะเจาะล่างครับเกมของศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าโจอี้พยายามโต้เหมือนกันนะครับ
โอ้โห นี่ครับ
โจอี้นี่อาศัยจังหวะนะครับทิ่มซ้ายตรงๆขยับยกนี้ดูว่าไม่รีบร้อนโอ้ยเอาเปิดเกมเร็วขึ้นมีเตะเจาะยางสกัดเอาไว้โอ้ศักดิ์สิทธิ์เริ่มจะแรงขึ้นมานะครับชุดนี้เบียดเข้าไปโอ้ยเตะขวาต่อยขวาโอ้ดูโจอี้ขยับขยับนะครับดึงนิดเดียวนี่หลุดแต่ก็ไม่โต้ครับ
โอ้โห
มีเตะมีต่อยครับตอนนี้เข้าประกบวงในแล้วครับ แต่ว่าพอจังหวะนอกต่อนอกแหมเวลาโดนเตะเข้าไปที่ฐานล่างนี่ มีสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันนะครับฐานล่างของศักดิ์สิทธิ์
ดูครับแข้งขวาศักดิ์สิทธิ์ติดบังครับ สายโอ้โจอี้หูยเตะหน้าหวาดเสียวครับเอ้า มา สายกับขวาคนละแข้งแล้วครับชิงจังหวะชิงความแม่นยำครับเอ้า
เรียกว่าโจอี้นี่จะไปตั้งรับเยอะก็ไม่ได้นี่แหละครับเตะขวาต่อยขวามาตามสูตรเลยครับศักดิ์สิทธิ์เริ่มจะแรงขึ้นมาขวาเข้าไปอีกแล้วโจอี้ดูว่าเมื่อเช้านี่จะทำน้ำหนักเยอะหรือเปล่านะครับพอโดนทีต่อทีนี่ทำท่าจะหยุดเหมือนกันโอ้ยเริ่มจะได้ใจนะครับมาเกี่ยวล้มลงไปอีกเอาละครับเกมแบบนี้จะออกฝั่งไหนก็ได้แล้วนะครับมาถึงตอนนี้อะไรที่ว่าแน่ๆนี่เริ่มไม่แน่แล้วครับ
โอ้
มาแรกๆกับตอนนี้ครับ
โอ
ไอ้ที่เห็นอาจ้จะไม่ใช่ก็ได้โดนกำปั้นเข้าไปครับโอ้โหเสียอาการเลยครับ
โอ้โห โอ้โห มาได้ลุ้นแล้วครับแบบนี้ครับ
นี่แหละครับเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแรงทุกลูกนะครับแต่เสียเปรียบรูปร่างโจอี้โดนเข้าไปเริ่มจะไม่ดีเหมือนกันออกไปชกในเกมตั้งรับนะครับโอ้อาวุธเอาอีกแล้วครับโอ้ยหมัดมาต้องพยายามจะเบียดเข้าหามาดูกันที่วงในจะตีได้หรือเปล่านะครับโจอี้โอ้ศักดิ์สิทธิ์นี่คอยตั้งเอาไว้เอาแล้วโจอี้นี่ทีมงานนี่สั่งเดินลุยแล้วครับไม่ต้องถอยมีหมัดมีศอกแลกกันแบบนี้นะครับอยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อนโอ้โหเกมการชกนี่เริ่มจะเบียดสู้กันสนุกโอ้
โอ้
ยเอาละครับ ขาอ่อนลงไปดื้อๆนะครับแข้งขวาหมัดขวายังมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับโจอี้พยายามจะเบียดจะปล้ำในโอ้ดูจังหวะการล็อกของศักดิ์สิทธิ์นี่ไม่ธรรมดาครับ
โอ้ล็อกจังหวะนี้นี่คีบอยู่เลยนะครับ จับดีแล้วก็ตีได้ด้วยครับอ้าวแต่พอเจอกำปั้นของศักดิ์สิทธิ์ทีไรก็แหมได้ลุ้นได้เสียวตลอดเหมือนกันนะครับ
โอ้
มาดูกันนะครับคู่นี้นี่เกมเบียดกันเหลือเกินอยู่ที่จังหวะใครจะพลาดโดนของใครเท่านั้นนะเอาเลยครับต่างฝ่ายต่างโดนเลยครับตอนนี้โอ้โหศักดิ์สิทธิ์โดนเข้าไปก็ทำท่าจะหยุดโจอี้เริ่มได้ใจครับเบียดเข้าไป
โอ้โห เอา เสียบ เอา
ต่อยมาแทงเข้าเบียดเข้าไปเอาเลยครับ โอ้โหต่างฝ่ายต่างโดนโอ้โห
เสียบเข้าไป
ยกที่แล้วนายเล่นเราไว้เยอะยกที่แล้วนายเล่นเราไว้เยอะยกนี้เราขอเอาคืนครับโจอี้สะบัดแบบนั้นครับตีเข้าไป
สับ หมัด โอ้โห เร่งเครื่องมาแรงดีเหลือเกินครับโจอี้ครับดูครับยกนี้ศักดิ์สิทธิ์ยังไงครับดูเหมือนจะผ่อนเกมมากเกินไปหรือเปล่าต้องทำอะไรสักอย่างครับโจอี้ทางด้านของศักดิ์สิทธิ์ครับแต่ว่าโจอี้ไม่สนแล้วครับแหมพอผ่อนเกมแบบนี้ที่เข้าทางครับลุยแหลกเลย
โอ้โหทำท่าจะลุกช้าไปแล้วนะครับโจอี้เริ่มได้ใจเบียดเข้าไปตอนนี้ไล่ขย่ำแล้วครับ ดูวงในตีโอ้โหโดนต่อโดนโดนไปแล้วนี่ทำท่าจะยุบจะย่นไปครับศักดิ์สิทธิ์ยกต้นๆในยกที่2นั้นก็ไปเร่งเยอะด้วยครับ
โอ้ยเตะแล้วเอียงเตะแล้วเอียงเลยครับเตะแล้วเอียงเลยครับ
โอ้โห
แล้ว
เรียบร้อยนะครับยืนไม่อยู่กรรมการต้องนับเลยนะครับ
ยังสู้ยังสู้ดูพยักหน้าพยักหน้าอยู่
โอ้โห ไหวไม่ไหวนะครับเวลายังเหลืออีก1 นาที
ยังสู้ยังสู้ยังไม่ยอม
ดูว่าโจอี้เนี่ยต้องไม่ปล่อยวินาทีทองครับเบียดเข้าไปเตะซ้ายต่อยท้องโอ้ศักดิ์สิทธิ์ก็พยายามจะบวกเหมือนกันซ้ายโอ้โห สภาพนี้ไหวไม่ไหวนะครับ
พยายามกัดฟันโต้นะครับแต่ว่าตัวเริ่มแข็งครับแต่หัวใจหัวจิตหัวใจยังสู้ไม่สู้ เอาอีกหรือเปล่าครับเอาเริ่มจะเลื้อยครับ แล้วก็พอดีกว่า
กรรมการยุติการชกเลยครับโอ้โห เป็นทางโจอี้ศิษย์จ่าอุ้มเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่3ครับ